เบื้องหลังการไลฟ์สดเซตวิกตัวโมมิก้าเอเวอเรสต์ผมบอกคำเดียวเป็นการไลฟ์สดที่เซตวิกแบบใช้ความอดทนค่อนข้างจะสูงมากใช้เวลาเซตประมาณ 2 วันนะครับทุกคนผู้ประสบภัยอย่างผมว่าจะเซตวิกจะรอดหรือจะรั่วไปดูกัน วันที่ 1 ผ่านไปต่อไปก็เป็นเซตวิกวันที่ 2 ต่อนะครับทุกคนแต่วันที่ 2 นี่ผมทำการม้วนผมเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับทุกคนเครื่องม้วนผมที่ผมซื้อมาแทบไม่ได้ใช้มาเป็นประมาณเกือบ 2 ปีแล้วก็เลยถือว่าใช้เครื่องม้วนผมให้มีบทบาทสักหน่อยที่ผมกำลังม้วนผมสุดท้ายก็ม้วนผมยังไงก็มันไม่ม้วนให้นะครับผมก็สรรหาวิธีที่จะม้วนแล้วก็ม้วนหลายรอบจนแบบเริ่มคิดไอเดียหาวิธีได้บางอย่างแล้วตอนนี้พยายามแบบม้วนแบบหลายๆรอบจนกว่าจะม้วนได้อย่างเดียวแล้วผมก็ระวังการใช้เครื่องตัวนี้เพราะไอ้ตรงเหล็กนี้ไม่มีอะไรป้องกันเวลาจะจับหรืออะไรต้องระวังเป็นพิเศษเนื่องจากไอ้เหล็กตรงสีชมพูนี้ค่อนข้างจะร้อนมากแล้วผมเซตไปเซตมาผมก็คิดไอเดียออกผมก็ทำการม้วนผมแบบปกติแล้วเอาที่หนีบมาหนีบแทนมือจับนะครับทุกคนเวลาหนีบปุ๊บผมปล่อยให้คาให้จนกว่าวิกมันจะเซตตัวนะครับสุดท้ายผมก็ปล่อยที่หนีบออกนี่แหละคือเทคนิคของผมในการใช้ที่หนีบในการจับกับเครื่องเพิ่งเซตมาตั้งนานเพิ่งคิดไอเดียได้เวลาจับเซตวิกทีนี้ผมมือแทบพอกันหลายรอบเลยครับบางทีก็สรรหาวิธีแก้ปัญหาด้วยการใช้ที่หนีบกิ๊บมาหนีบอย่างเงี้ยตามภาพนี้เลยผมหนีบให้วิกมันค่อยๆถ้าผมจับมือเปล่านานๆมันจะร้อนพองมือก็เลยต้องป้องกันแบบนี้ไว้ก่อนนี่แหละประสบการณ์ช่างเซตวิกทุกคนต้องเจอคือความร้อนที่จะลวกมือได้ทุกเมื่อเวลาจับดัดวิกต่อไปก็ม้วนไปอีกช่อฝั่งหนึ่งม้วนแบบเดิมเหมือนช่อฝั่งแรกที่ผมม้วนเมื่อกี้เวลาจังหวะที่ผมใช้ความร้อนในการเซตนี่บอกคำเดียวคือใช้ความอดทนสูงมากๆผมนั่งจนแบบโอ้ยปวดหลังหลังแทบแข็งไปข้างเลยนะครับทุกคนรอจนกว่าวิกมันจะเย็นแล้ว
Wow.
ขั้นตอนสุดท้ายในการเซตนี่ผมทำเป็นจะนอยอันเล็กๆนะครับทุกคนเนี่ยที่ผมเซตอยู่นะครับผมใช้ความร้อนในการทำจะนอยนะครับวิกที่ซื้อมาใหม่นี่จะนอยมันจะยาวมากยาวเกินผมต้องตัดบางส่วนออกนะครับทุกคนเป็นการเซตวิกที่แบบทำให้ผมแบบได้ฝึกความอดทนและฝึกคิดสร้างสรรค์ถ้าใจรักถึงทำได้ทุกอย่างเพราะอย่างนี้แหละครับทุกคนถึงไม่อยากจะห่างไกลจากคอสเพย์นะครับเพราะตัวผมสูญเสียอนาคตมากพอแล้วตั้งแต่เชิดสิงโตแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เชิดผมก็เลยมาสนใจคอสเพย์ถือว่าคอสเพย์คือป้อมปราการสุดท้ายของชีวิตผมผมไม่อยากจะเสียอนาคตสิ่งที่ตัวเองชอบอีกต่อไปแล้ว